พดสอดเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็ <laughs> เป็นกรรมกรก่อนมาหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาก่อสร้างเฮิรนหัวหน้าเพิ่นนะ มาก่อเฮิรน หัวหน้าเพิ่น เห็นแม่หัวหน้าเพิ่นไปหา ว่า สร้างเพิ่นมีพ่อกรรมกรผู้หนึงเราไปหาค่อยแล้วค่อยกันเลยมาอาสามาก็บ่เคยก่อได้พี่น้องเอ้ย <laughs> มือใหม่ก็ไปลุ้นติดตามรับชมนำว่าผมมาเด้อมันละเป็นแนวเลิศนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มาผสมปูนก่อน ผสมปูนแล้วก็ขึ้นไปก่อด้านนี้แล้วก็ไปก่อด้านนี้ กลับผสมปูนก่อนพี่น้องเอ้ย หาขากล้องกับบ่มี เจ้า อืม ลืมแล้ว มาโคเห็นก่อนพี่น้องเลยพักเทงก่อนแล้วนะ คือว่าอะไรเฮ็ดไปนี่ก็สิบสองโมงแล้ว พักเทงกินข้าวก่อนมาเฮ็ดก็ไปกินก่อน กินแม่นเช้านี่ผัด เมาพี่น้อง <laughs> มีถือกับทาส เมากินไม่ได้พี่เจ้ายอม หัวหน้าเพิ่นว่าโคเห็นนี่กินนะขาเห็นเพิ่น มาแต่ป่าพุ่นแหล้ว หน้าดอนเพิ่นเอามา เพิ่นก็มาหาก็มาแต่ป่านี่เบิ่ง รถจอดแต่สะอยู่โห มาโค โคเอา เฮ็ดก็ไปกินก้อนพี่น้อง พักแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับจงไว้ พักแล้วนะเอาไปปรุงอยู่ตะในไปแล้วนะพี่น้อง หาไปโง่อยู่ แล้วมีคนเอามาค้าง ไปซื้อไปโง่ก่อน ถึงพละ
บ่ได้บ่ เอาดอกถ่ายเม็ดเป็นโหนล้าน
<laughs> โคมันชุกก่อนเสือ จักหน่อย ยัดเสือ โคเห็น
เจ้าคนเดนจี้หันขึ้นนะหรือว่ามีก็ ตักนะ คนขึ้นไปฟ้าตอนนั้น
พดสาดเลยบ้านนี้ คือแล้วคือจะได้กินแล้ว <laughs> เด็กน้อยเขาก็เลิกโรงเรียนมาเลย อ๋อ เป็นแถวไปเนาะ บ่บ่
นี่อ่ะ
ชุกละ <laughs>
แต่ดิบก็ยังปี
สามปิงเขตกะ ตามันล่อแล้วกระโปง
อืม
อ๋อ <laughs> มาบ้านนี้
อ่ะ
มา มาได้หัวหน้าเอ้ย
เนาะ
กินต้องมาก่อน
<laughs> กินต้องมาก่อน มา ตัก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  โอ้มีน้ำสิโน บ่มีสิโนน้ำ
อ้าว
ไม่ได้เชื่อน้ำจักแยดแล้วนะ อ่ะตัก
โค อ่ะลงมือ
มาหัวหน้า
กินก่อน อะไรนะ
มามามาพี่น้องกินข้าวเทงเลย อือหือ
ให้มือเอาจะเลย
แซ่บมันเนี่ยกว่าเห็นนะ
เป็นสองโมงอ่ะ
อืม บ่อย
ว้า ทำแซ่บเลยนะ
อย่างมึง
เหมือนนั้นหักไม้ชงแมงบ่
อืม
ยังเราไปพวกนี้บ่จ้า
ใบอะไรกับถ่าย เห็นว่าใครอยู่น้องเขา ก่อนในกะจะมือแล้ว
มอง สองคนกับคนยืนมา มันสี่ห้าโมง แล้ว
ก่อนแล้วเท่เนาะ
น่า
เดี๋ยวลงมาปูนให้
ดัง
หลังจากกินข้าวเทงแล้วนะครับไปได้ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเทงแล้วแล้วก็ เฮ็ดเฮางานต่อสามโมงเลิกเลย เพราะว่าปูนหมด นี่ก็ค้ำแล้วนะมาแต่บ้านจุมหาดมาจอบ ข้าวนานะพี่น้องเอ้ยนะ แต่คลิปนี้ก็สิได้จบลงจำนี้แล้วขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สบายดี